ราศีกันย์ ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนปี 2566 ชาวราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีกันย์เท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในวันที่ 2 มิถุนายน ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ ได้โคจรย้ายออกจากราศีเมษในภพมรณะ เข้าสู่ราศีพฤษภในภพสุภานะคะ จากนี้ต่อไปนะคะ ชีวิตของคุณก็จะพ้นเคราะห์พ้นภัย จะหายจากการเจ็บป่วย คุณจะกลับมามีพลังในการที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง และเมื่อดาวประจำตัวนะคะ ไปโคจรอยู่ในภพสุภะก็แปลว่า จะเป็นจุดที่ดวงชะตาของคุณกำลังจะประสบความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณนะคะ จะโคจรเดินเร็วกว่าปกติด้วย ก็แปลว่าชีวิตของคุณกำลังจะก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว และดาวพุธนะคะ พอเริ่มเดินหน้าได้นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพกัมมะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ในช่วงวันที่ 18 มิถุนายน ก็แปลว่านะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังคุณจะได้กลับมาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น คุณจะมีความร่าเริงสนุกสนานมากขึ้น รวมไปถึงคุณจะมีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์ที่จะทำอะไรมากมาย ในวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนวินาศก็จะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในภพกัมมะ มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์นะคะจะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ แต่เมื่อย้ายมายกหน้ากับดาวพฤหัส แล้วก็ยังมีทั้งดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัส มีมาตรฐานเป็นราชาโชคทั้งคู่ด้วย ก็แปลได้ว่านะคะ ดาวอาทิตย์นะคะจะส่งผลดีให้เกิดกับคุณในเรื่องของการงาน หากช่วงนี้นะคะ การงานมีปัญหาติดขัด จากนี้ต่อไปก็จะมีความราบรื่น มีความสะดวกสบายมากขึ้น หรือใครนะคะที่คิดอยากจะย้ายงานเปลี่ยนงาน คุณก็มีโอกาสจะได้งานตามที่หวัง จะได้งานที่มั่นคงกว่าเดิม และสิ่งที่สำคัญในเดือนมิถุนายนนี้ก็คือ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนการเงินความรักของคุณ ก็จะโคจรเป็นราชาโชคอยู่ในราศีกรกฎนะคะ อยู่ในภพลาภะด้วยยกหลังลัคนาราศีเกิดของคุณ เมื่อดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็จะหนุนส่งให้เจ้าชะตา มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดี หลายคนจะได้เงินก้อนใหญ่จะได้โชคก้อนโต คุณจะมีความสุขมีความสมหวังในหลายๆเรื่อง ใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ หรือว่าคนทำธุรกิจ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะได้กอบโกย จะค้าขายดี มีกำไร มีผลตอบแทนที่ดีนะคะ เป็นที่น่าพอใจ หรือใครนะคะที่คิดอยากจะมีรายได้เสริมก็หยิบจับทำอะไรนะคะ เป็นเงินเป็นทองไปหมด มาดูในด้านการงานกันนะคะ ในวันที่ 2 มิถุนายนดาวพุธดาวการงานของคุณนะคะ ได้ย้ายออกจากภพมรณะแล้ว ดังนั้นนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ที่เคยมีปัญหาติดขัดเกี่ยวกับงานที่คุณทำ เดือนนี้การงานก็จะกลับมามีความราบรื่น คุณจะมีพลังนะคะในการทำงาน มีความมุ่งมั่นที่จะทำงานเพื่อหาเงินอีกครั้ง และก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้สร้างชื่อเสียง คุณจะมีเครดิตที่ดีในงานที่คุณทำเมื่อดาวพุธดาวประจำตัวนะคะ กลับมาโคจรเดินหน้าได้ งานที่คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการติดต่องานเจรจาก็จะมีความราบรื่นมากขึ้น คุณจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับงาน แล้วก็เป็นไปอย่างที่คุณหวังไว้ และหลังวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ ดาวอาทิตย์ก็จะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน มีมาตรฐานทางดวงดาวเป็นราชาโชค ดังนั้นใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่อยู่เบื้องหลัง งานออนไลน์ก็จะดีมาก แล้วก็หลังวันที่ 18 มิถุนายน ดาวการงานของคุณจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ย้ายกลับเข้าบ้านตัวเองนะคะ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี ก็จะส่งผลนะคะในเรื่องของความมั่นคงในงานที่ทำ ภาพรวมการงานเดือนนี้ก็ถือว่าการงานของคุณกำลังจะกลับมาพลิกฟื้น มีแนวโน้มที่ดีขึ้นแบบก้าวหน้าเลยก็ว่าได้ มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ เดือนนี้การเงินและโชคลาภของคุณเรียกได้ว่าจะโดดเด่นเป็นอย่างมาก และเป็นเดือนที่คุณจะมีความสุขในเรื่องของเงินเงินทองทอง หรือถ้าหากคุณเป็นคนที่มีภาระทางการเงินอยู่นะคะ เดือนนี้เรียกได้ว่าก็จะมีความผ่อนคลายสบายใจมากขึ้น เพราะว่าดาวการเงินของคุณในเดือนนี้โคจรเป็นราชาโชค ก็แปลว่าการเงินโชคลาภจะโดดเด่น มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือคุณจะหาเงินได้แบบง่ายๆ มีเงินเข้ามาให้ใช้แบบไม่ขาดมือ บางคนนะคะก็จะมีคนเข้ามาคอยช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงิน หรือหากใครที่พื้นดวงเดิมดีนะคะ ก็จะเป็นจังหวะเวลาที่โชคลาภก็จะหล่นทับตัว ส่วนคนทำมาค้าขายคนทำธุรกิจเดือนนี้นะคะ ก็จะค้าขายดีมีกำไรได้เงินก้อนใหญ่ จะได้ผลตอบแทนที่ดี มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกันย์ เดือนนี้นะคะดวงดาวค่อนข้างที่จะส่งเสริมนะคะให้คุณมีโชคทางความรักแต่การที่ว่ามีดาวอังคารโคจรร่วมอยู่กับดาวศุกร์คนโสดคุณก็มีโอกาสที่คนรักเก่านะคะจะติดต่อกลับมาขอคืนดีอีกครั้งและสำหรับคนที่ยังไม่มีใครอาจจะได้เจอคนที่ถูกใจผ่านช่องทางออนไลน์หรือว่าจากการเดินทางนำพาไปให้เจอก็ได้ ส่วนคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเดือนนี้ก็มีโอกาสจะได้เดินทางไกลร่วมกันนะคะ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ